ถ้าเขามีถูกก็เอาไป ถ้าไม่มีถูกพี่ก็นั่งแต่มันช่วยพี่ พลังงานตัวพี่ต้องความความมั่นใจก่อน แต่ถ้าเกิดพี่ไปไหว้พี่ศรัทธาเทพองค์ไหนนะ
พระพิฆเนศเนี่ยเหรอ
ไปไหว้ท่านเยอะๆแล้วไปไหว้องค์นี้ที่ผมบอกเนี่ยที่ตึกคลินิก
เออเออ
พอท่านจะมีพลังอำนาจท่านทรงสิงโตที่เป็นเป็นพาหนะของแม่ท่านคือแม่อุมาเทวีที่ต้องการบารมีท่านในการขอกำลังไปไหว้ท่านขอเลยนะ
เออ
พี่ใจพี่นึกถึงพระพิฆเนศที่พี่ไหว้อยู่ หยิบให้ผมห้าใบ วันนี้ผมมาช่วยพี่พี่ต้องยืนให้ได้ สู้ๆครับ โอเค พี่จำได้ใช่ไหมว่าในใจพี่มันได้ไพ่สองดาว พลังงานองค์พ่อเป็นเก้าเหรียญคือทรัพย์สมบัติหรือเงินเก้าหลักเป็นผู้หญิงที่มีเงินมากๆใบต่อมาคือเมื่อให้พี่ไปหาท่านเนี่ยพี่จะได้รับอะไรบางอย่างที่พี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะได้ หกไม้คือความสำเร็จสองเหรียญการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินและความสับสน เห็นไหมความสับสนดังนั้นน่ะการไปไหว้พ่อพี่จะเปลี่ยนพลังงานนี้ได้ พี่เกิดวันอาทิตย์ให้ไปวันพฤหัส
อา
หรือวันอาทิตย์ เพราะว่าพฤหัสกับอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกัน นะครับไปไหว้ท่านแล้วบอกบอกแค่คำเดียวเลยว่าชื่อนามสกุลนี้พ่อชีวิตหนูอ่ะ พูดแล้วจะร้องไห้ชีวิตหนูอ่ะมันมีคนมากมายที่ทำให้ชีวิตผมดูยากลำบาก หนูขออย่างเดียวพ่อหนูขอพลัง ให้หนูมีพลังในการจัดการชีวิตหนูได้เริ่มต้นทำอะไรให้หนูมีโอกาสดีๆเข้ามาหนูทำอย่างเต็มที่ขอโอกาสให้หนูนะพ่อแค่นี้เลยครับ ขอพลังจากท่านแล้วพี่จะได้มา ไปแตะที่เท้าท่านท่านจะนั่งอยู่บนสิงโต และเป็นไม้ตะเคียนเป็นต้น จับท่านสักแป๊บหนึ่งครับให้เรารู้สึกว่าเรา เราเย็นกับท่าน ไปหาท่านไปช่วงกลางคืนนะ ไปช่วงห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
จริงๆใจคิดว่าจะไปห้วยขวาง <chuckles>
องค์นี้ดีกว่า
เพราะว่ารอบที่แล้วก็ไป
เพราะว่าที่ที่พลังงานที่เนี่ยเพราะว่าพี่ต้องการอำนาจบารมีห้วยขวางท่านน่ะไม่ได้ทรงไม่ได้ทรงสิงโตท่านจะยืนเฉยๆ
อืมใช่ค่ะ
แต่พี่ต้องการพลังเพราะพี่พลังน้อยมาก energy คือสับสนไปหมดเหมือนโดน ใช้คำว่าเป็นคนที่โดนทุบตีจนมันบอบช้ำไปหมดอะแล้วมันไม่มีความมั่นใจแผลมันเยอะแล้วไม่มีคนรักษาดังนั้นพี่ต้องการคนรักษา นะครับ โชคดีนะครับยินดีที่ได้เจอกันนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆครับ <chuckles> ขอบคุณมากครับ <chuckles>
พูดได้ที่แต่ดราม่า
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจครับทุกชีวิตมีความยากลำบากครับ
ตอนแรกจะไม่ได้เดินมาด้วย <chuckles>
ดีใจที่ได้เจอกัน ดีใจที่ได้ช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะ สิ่งที่ให้แนะนำให้ไปเสริมตัวเองอะ ถ้าหามาได้แล้วช่วย แล้วใส่ตลอดนะครับ เพราะว่า คือทำไมถึงใส่ตลอด เพราะว่าอย่างงี้พี่ ไอ้อัญมณีพวกเนี้ย หินน่ะมันคือแร่ธรรมชาติถูกไหม
ต้องเป็นสีแดงถูกไหม?
ใช่ แต่ให้สัมผัสกับนิ้วเรา
อืม
นิ้วชี้เลย นิ้ว พี่ใส่นิ้วชี้เลยนะ
อืม
มันได้มีอำนาจในตัวเอง แล้วใส่ให้ติด ติดตัวไปเลยอะ ของพี่อะผมให้ หก เดือนเลย ติดตัวไปเลยอะ ใส่ตลอด มันจะเสริมความมั่นใจ ใครที่ สมมุติพี่เคยเห็นไหมว่าคนคนหนึ่งอะเขาไม่ได้ร้ายเลยอะ แต่เวลาคนเข้ามาแล้วเกรงใจเรา พี่เป็นคนที่คนต้องเกรงใจพี่ ถูกไหม อืม ดังนั้นน่ะพี่ต้องการบารมีตรงส่วนนี้ไปขอท่าน ไปขอสิ่งนี้มาเสริม แล้วถ้าพี่ได้อัญมณีอะมาก่อนที่พี่จะไปไหว้ท่านอะ พอพี่ได้มาแล้ว พี่ถอดอัญมณีนะ วันที่ไปไหว้อะวางอัญมณีไว้ที่นี่ แล้วก็เอามาสอดไว้ใต้ฐานท่านแล้วก็กลับ อันนี้ นี่แหวนใช่ไหมครับ ที่เท้าท่านที่อาจารย์มาพูด บอกกับท่านอย่างนี้เลย ขอพลัง สู้ ๆ ครับ โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ มีคนร้องไห้ไป หนึ่ง คน ฮะ อะไรนะ
ตรงมากเลยใช่ไหม
เข้าไปอยู่ในชีวิตเขามาไง เข้าไปอยู่ในชีวิตเขามา เขาไม่เหมือนเรา
หนูก็ไม่กล้า
<laughs> สวัสดีครับ
ไม่พักเลยเหรอคะ
ยังไม่หิว ยังสนุกอยู่ เดี๋ยวคนเดินเข้ามาแล้วไม่เจอไง ลองได้ครับ ได้ครับ นั่งได้นะ
ยังขนลุกเลย
เดี๋ยวเป็นผู้ชายผมใช้ไพ่แรงดูให้เลย ได้ครับ โอเค ชื่ออะไรนะครับ? พี่เปิ้ล โอเค อา